สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเผาถ่านแบบซุปเปอร์ซันยามค่ำคืนค่ะ ไฟร้อนแรงมากค่ะ พาไปชมคลิปเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้เราเผาสองเตานะคะ บรรยากาศยามค่ำคืน อากาศเย็นสบายดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ